กัน อันนี้เป็นความเชื่อเฉพาะส่วนบุคคลนะครับ ผมไม่ได้บังคับให้ใครเชื่อทุกคนทุกคนใครเชื่อก็เชิญใครไม่เชื่อก็ผ่านไป คำว่าเจิมหน้าเนี่ยเจิมหน้าเนี่ยเจิมทุกวันเจิมหน้าเจิมทุกวันถ้าหลวงพ่อแป๊ะอยู่ ถ้าคำว่าลงยันก็อาทิตย์นี้ก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์วันนี้กับพรุ่งนี้ใครจะมาก็มาก่อนบ่าย 2 โมง
เดี๋ยวและ จะเกี่ยวกับทุกข์รับโศกแล้วรับเคราะห์แล้วรับมา โยมก็ไปประกอบ
ถ้ามีเวลาก็เชิญนะครับบางท่านไม่มีเวลาก็ทำท่าลุกไปห้องน้ำกลับเลยก็ได้เนาะอันนี้ผมไม่ล่วงเกินกันนะครับ
โยมท่านใดจะ
ไม่ใช่ว่าบังคับใครไม่ได้ บังคับใครไม่ได้แค่ใคร บางท่านมาด้วยศรัทธา
200 บาท
นะครับ
300 บาท
ก็เรียนเชิญ นะครับด้วยความรักเคารพทุกท่านเนาะช้าบ้างเร็วบ้างเร็วบ้างช้าบ้างก็ขออภัย
โยมท่านใดเป็นเจ้าภาพจุดเทียนก็มาเป็นเจ้าภาพได้ตรงนี้นะ
เนาะ
ต้นเล็ก200ต้นกลาง300ต้นใหญ่500 บาท โยมท่านใดที่เป็นเจ้าภาพเทียนเจ้าภาพเทียน ก็เชิญมาร่วมได้ตรงนี้
พอลงก็ตรวจป่ะตรวจไหม
นะ วันที่ 10 เดือน 10หลวงพ่อแป๊ะก็จะจุดเทียนเพื่อเป็นการบูชาดวงเสริมดวง โยมท่านใดจะเป็นเจ้าภาพเทียนก็
โอ้ถูกขับมา
ได้ตรงนี้
ใกล้วัดเลย
จาก 200 บาท300
ใกล้วัด
บาท500 บาท
เสาธงโอ้
โยมท่านใดเป็นเจ้าภาพเทียนก็เขียนชื่อไว้แล้วก็อธิษฐานที่เราตั้งไว้
เสาธง
แล้วก็อธิษฐานเกี่ยวกับพุทธบูชา
วันนี้ คนที่เกิดวันที่อะไร
เทียนเทียนเทียน
วันนี้วันที่
เป็นเจ้าภาพได้
23 22 23 24คนที่เกิด22
เชิญนะครับ
23 24